สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยเน้นใช้งานประหยัดทนทานมาฝาก 1 คันนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ Toyota Corolla Altis นะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ รถบ้านแท้นะครับ ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ 189,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถของน้องที่ทำงานอยู่ในเต็นท์นะครับ เขาใช้งานดูแลดีมากๆ แม็กยางเพิ่งใส่มาเลยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ กิโลละ 1 บาทนะครับคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ ภายในสวยดูแลมาดีมากๆครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ บอกจากใจเลยนะครับ สุดคุ้ม เน้นหาเอาไปใช้งานทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆนะครับ กิโลละ 1 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ติดแก๊ส CNG มาจากโรงงานนะครับ ติดแก๊ส CNG จากโรงงานนะครับ ปี 2015 รถบ้านแท้สีสวยสภาพดี ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไฟใสสีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีก 3 เดือนนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นสภาพ ไม่ว่าจะเป็นราคา และด้วยความประหยัดของรุ่นนี้ และได้โฉมปี 2015 ด้วยนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ใครเน้นหาเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ยิ่งบ้านใครอยู่ใกล้ปั๊ม NGV หรือ CNG นะครับ ประหยัดสุดๆไปเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ ด้วยสภาพด้วยโฉมด้วยราคานะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผ่อนก็ได้นะครับ เครดิตดี ผ่อน 4,100 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รถสวยไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หรือถ้าใครไม่สนใจจะไปเติม CNG ท่านใช้เป็นน้ำมันล้วนก็ยังคุ้มเลยนะครับ ได้สภาพได้ราคานะครับ เกียร์เครื่องยนต์ยังสมบูรณ์มากๆครับ ไมล์ประมาณ 420,000 นะครับ คันนี้เป็นรถใช้งาน และไมล์ก็แท้นะครับ ไม่ได้กอไม่ได้หมก แจ้งชัดแจ้งตรง ใครที่เข้าใจและสนใจนะครับ คุ้มสุดๆนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีก 3 เดือนนะครับ รุ่นนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าทนแล้วก็ใช้ง่ายอะไหล่มีเยอะครับ ใช้กันได้สบายใจ ใครที่สนใจนะครับ รีบพิจารณารีบตัดสินใจนะครับ 189,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถได้สบาย เหลือเงิน 5-6 หมื่นเอาไปทำทุนก็ยังได้นะครับ รถสวยมากๆนะครับ กับสภาพกับราคาและโฉมจากใจคนที่ใช้ NGV มาก่อนครับ กิโลละ 1 บาท สุดคุ้มมากๆเลยครับ รุ่นนี้นะครับ แจ้งตรงแจ้งชัดไม่มีหมกนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด